กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Man กับลุงดินอีกแล้วนะ ก็วันนี้นะครับก็อยู่ในเซิร์ฟ 380 นะครับ ก็ไม่ได้ stream มาหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทิ้งไปนะครับ ยังเล่นอยู่ทุกวันนะ ตอนนี้กิลของเรานะครับ กิลอะไรดีนะครับ ตอนนี้เลเวล 2 แล้วนะครับ ก็ กฎของเรามีอยู่ง่ายๆนะครับ ก็ใครเข้ามาในกิลแล้วนะครับ ถ้าไม่ on เกิน 2 วันเนี่ย ลุงขออนุญาตเตะออกนะครับนะให้คนอื่นที่เขาอยากเล่นเข้ามานะครับ แสดงว่าเราไม่มีเวลาเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่น ได้ตลอดเล่นได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยลุงไม่ว่านะ หรือว่าถ้าใครมีธุระจริงๆไม่ on 2 วันเนี่ยก็ทักมาบอกลุงก่อนได้นะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขของเราเนาะจะได้ช่วยกัน active หน่อยว่าช่วงนี้เรา active กันไม่ค่อยจะเต็มเลยนะครับ ของก็เลยได้น้อยนะครับ แต่เราก็อยู่ด้วยกันนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเลเวล3แล้วนะครับ ก็กำลังจะรับสมาชิกเพิ่มได้อีก1คน เนาะใครที่อยากมาเล่นด้วยกันนะครับเซิร์ฟ380 ก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ ตอนนี้ยังทันนะ ก็มีอยู่2กิลนะครับกิลแรกคือกิลอะไรดีนะครับ ส่วนอีกชื่อหนึ่งก็คือกิลคิดไม่ออกนะครับ สามารถเข้าได้ทั้ง2กิลนะครับลุงดินเป็นคนดูแลทั้งคู่เลยนะครับ ใครอยากมาเล่นด้วยกันอยากมาเฮฮากันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ นี่คือหน้าตาของคนในกิลนะ พลังอยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าแล้วนะครับ น้องเพจนำมาแล้วครับผมตอนนี้น้องเพจอันดับ1ของกิลแล้วนะครับนำอยู่ที่ 110,000 นะฮะเกือบ 120,000 แล้วนะครับ หน้าตาของทีมน้องเพจก็คือแบบนี้เลยนะครับอะตอมิกซามูไรหน้ากากหวานนะครับนะนี่คือผู้นำในทีมของน้องเขาเลยนะครับโหดมากๆนะส่วนหน้าตาทีมของลุงดินนะครับ
Okay.
ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เก่งเลยนะก็โชคดีที่เปิดได้ฟุบุกิมานะครับ แต่ที่เหลือก็ไม่ได้ดีมากนะครับ มีจักรพรรดิเด็กนะครับ ที่พอโอเค มีบอลทองนะครับ ที่พอจะเป็นเสาหลักให้กับทีมได้ แต่ที่เหลือเราก็ต้องลุ้นกันอีกยาวเลยครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะใครที่อยากมาเล่นน่ะ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ ช่วงนี้เนาะก็ คือเบื่อเบื่ออยู่บ้านเนาะโควิดอะไรเงี้ยไม่ได้ออกไปไหนก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับเซิร์ฟ380นะครับเข้าได้ทั้ง2กิลนะครับคิดไม่ออกกับ อะไรดีนะครับ2กิลนี้ลุงดูแลนะครับเตะคนออกทุกวันนะครับใครที่ ไม่ on เกิน2วันลุงก็เตะออกเลยนะครับพวกเองก็เสียบเข้ามาซะจะได้เข้ามาเล่นด้วยกันมาเฮฮากันมาสนุกกันนะครับโอเคครับผมนะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยว เราไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่าครับวันนี้
2 hours later.
<laughs> เอาโอเคครับผมในวันนี้เรามาเปิดขุมทรัพย์กิวกันนะทุกคน เปิดขุมทรัพย์กิวกันขุมทรัพย์กิวสุดเทพสุดโหดนะครับแต่ว่าเราเผลอกดไปอันนึงแล้วไงแต่ไม่เป็นไรนะครับคือไอ้ขุมทรัพย์กิวนี่มีทั้งหมดเกือบ1 ล้านชั้นนะฮะเลื่อนไปเท่าไหร่ก็ไม่สุดสักทีจริงๆมีกี่ชั้นไม่รู้ โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูของคนอื่นก่อนนะครับเรามีเหรียญอยู่นะเรามี300เหรียญนะครับ เรามี300เหรียญนี่ครับผมหมูมีชั้นมากมายก่ายกองนะครับลงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะลงไปได้เท่าไหร่นะครับ มาโอเคครับผมทุกคนเราเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเลื่อนขึ้นไม่ได้แล้ววะ โอเคเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเดี๋ยวเราเปิดเอาเดี๋ยวให้น้องๆเลือกนะครับเดี๋ยวน้องๆเลือกเดี๋ยวเราไปดูออฟของเขาแป๊บหนึ่งนะครับออฟของดีๆของเขามีอะไรบ้างเมื่อกี้พี่ได้แผ่นโจมตีไปแล้วนะไม่ทันนะครับเอาเดี๋ยวดูชุดแฟตเขาก่อนเขาได้ชุดแฟตเป็น
Okay.
<laughs> ป้องกันโจมตีนะฮะคุณอะไรได้ไปเนี่ยคุณฉินเจียงฟูนะฮะเอ้ยสมรับหน้า <laughs> แล้วคนนี้ได้อะไรครับ ป้องกันอีกแล้วนะฮะน่าสงสารคุณเทปโป้จริงๆนะครับแล้วคนนี้ใครครับโมเบิลนะครับหมูเบิร์นนะฮะลองดูซิป้องกัน <laughs> เป็นไงทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูมีคนได้ป้องกันว่ะมีพี่เดี๋ยวได้โจมตีคนแรกนะครับนะโอ้โหดวงเรามันใช้ได้อยู่เว้ยทุกคนเอาดูต่อดูต่อดูต่อ อันนี้ล่ะโอ้โหโจมตีเปอร์เซ็นต์ไว้แต่ว่ามันไม่ใช่ชุดไงไม่ใช่ชุดไม่เป็นไรครับผมแล้วเนี่ย HP เปอร์เซ็นต์เฮ้ยการมาสูตรของดีนะครับแล้วตามด้วยอะไรเนี่ยอุ้ยคนนี้ได้อะไรเนี่ยทำ ทรามี่ได้อะไรครับรองเท้ามือปืน <laughs> เองดูออฟเขาแต่ละชิ้นนะฮะออฟเขาโคตรโหดนะครับทรามี่นะฮะได้เป็นรองเท้ามือปืนป้องกันนะครับไปนินทาเขาครับเอ้ยแล้วนี่ครับนามิชิกินะฮะคนไทยด้วยนะครับได้เป็นป้องกันอีกแล้วครับผม <laughs> เองดูดวงเขาเองดูดวงเขาเองดูดวงพวกเขาด้วยดวงพวกเขานะโอ้โหน่าสงสารจริงๆนะฮะเดี๋ยวดูดวงลุงนะอันนี้ครับบิ๊กบีบิ๊กบีเฮ้ย บิ๊กบี <laughs> เองดูดวงเขาบิ๊กบี ทุกคนดูดวงเขาดิ โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์เว้ย โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ อยากได้บ้างนะครับแล้วตัวนี้เป็นอะไรกระตุ้นต้านทานจะนำ damage ได้รับ 10% ฟื้นฟู HP กับตัวเองและเพิ่มพลังโจมตีตัวเองอีก 8% นะครับนะโอ้โหตัวนี้นี่ใส่ให้ตัวโหดๆถึกๆหน่อยนะครับนะเป็นตัว damage อย่างโกเคสึอย่างเงี้ย ใส่ให้โกเคสึอย่างเงี้ยแบบโอ้โหสะดุ้งนะเนี่ยพลังเนี่ยติดต้านทานปุ๊บเนี่ย
Okay.
damage มาเพิ่มอ่ะโอ้บัตติ้วเพจเนี่ยใส่ให้โกเกสึแล้วชิ้นเนี้ยบอกเลยสะดุ้งสะดุ้งแน่สะดุ้งแน่มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โหมีออฟพิเศษด้วยตุลาการทมินไอ้นี่เป็นอันดับ1กิลนะครับ โอ้โห พี่อยากได้บ้างอ่ะของอะตอมไม่ดีพี่อยากได้โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ครับผมของใหม่ด้วย แล้วเพิ่มอัตราดูดเลือดตนเอง 10% แล้วก็ speed ตนเองเพิ่มขึ้นอีก 10% ครับผม อันนี้ของดีนะทุกคนของดีจัดดีจัดเลยชิ้นนี้บอกเลย โคตรดีเอามาถึงตาเราแล้วเราเอาแถวนี้แล้วกันครับไม่มีคนเปิด มาทุกคนเลือกเลยนะครับ1 2 3 4อันนี้นะตามเมาส์นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับผมเอาอันไหนเอาอันไหนมาเลือกมา1
Okay.
2 3 4 5 6 7 8อ้าวไผ่บอก6เรียบร้อยครับผม ไผ่ก็6อีกรอบหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับครบแล้วนะงานเป็น6นี่ครับ การโจมตีนะฮะคุณอะไรได้ไปเนี่ยคุณฉินเจียงฟูนะฮะเอ้ยสมรับหน้า <laughs> แล้วคนนี้ได้อะไรครับ ป้องกันอีกแล้วนะฮะน่าสงสารคุณเทปโป้จริงๆนะครับแล้วคนนี้ใครครับโมเบิลนะครับหมูเบิร์นนะฮะลองดูซิป้องกัน <laughs> ปี
I'll have to ask my accountant about that.
จบเลยวะ <laughs> ของทองยังไม่มีด้วยซ้ำอ่ะทุกคน ใครพิมพ์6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 เตะทิ้ง <laughs> เตะมันออกไป <laughs> เอาพวก6ออกไปเอามันออกไปให้หมด <laughs> เอาไอ้พวก6ออกไป <laughs> เอาไอ้พวก6ออกไปจากช่องพี่เอามันออกไป <laughs> เฮ้ยมันได้อีกใช่ไหมได้อีกได้อีกได้อีกเอางั้น3นะงั้น3นะมันได้อีกอันเว้ยพอพี่เหลือ160มันบอกว่าเปิดใช้หักอีก140ได้อีกอันได้อีกอันได้อีกอันครับเอาดูออฟก่อนนะครับโจมตีนะฮะ 4% อ่ะอีกอันหนึ่งหยอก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 พี่หยอกครับอ้าวมาอีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออันหนึ่งขอโทษขอโทษอ่ะเหลืออีกชิ้นหนึ่งครับ
Okay.
เฮ้ยเพจ เพราะว่าพวกเองโหวต3ก็ต้อง3ไว้มันเหลือ3ครับผมนะเอาทุกคนพร้อมครับ3เอาเลยนะ3ใช่ไหม เหลือ3ครับ เอาลบ3ออกเอาโตโลเอาไงเอา3หรือเอา3หรือเอา7เอา อันนี้พี่เปิด7นี่หว่าพี่ไม่ได้เปิด6บอกโอเวอร์บัต นี่เลยบอกโอเวอร์บัตทำพลาดบอกโอเวอร์บัตเลยพี่เปิดของโอเวอร์บัตไง พี่เปิดผิด พี่ขอโทษโอ้1 2 3 4 5 6 7เนี่ยโอเวอร์บัตรับผิดชอบมาเลยกล่องเองนะนี่ <laughs> กล่อง7นะนี่ กล่อง7นะนี่ งั้นเหลือกล่อง6อยู่ครับกล่อง6กับกล่อง3พี่นับผิด ว่ะ ฟาดเคาะ7เนี่ยกล่อง7คือกล่องนี้แหละโอบัตไอโอบัต <laughs> ก็เนี่ย7เนี่ย7เนี่ยไหนไอ้พวกบอก7อยู่ไหนต้องจัดการแล้ว7 6ยังไม่ได้เปิดเลยอันนี้7นับผิด1 2 3 4อันนี้7 <laughs> โอ้บัตรรับผิดชอบด้วย7เนี่ย7แล้วเนี่ย <laughs> เอาโอเคโอเคงั้น6นะ6นะ6 6 6เอาโอเค6โอ้6 6 6เอา6แล้ว6แล้วมา6โอเคมือปืนมือปืน มือปืนครับมือปืนเดี๋ยวมาเช็คก่อนนะฮะ ตึบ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 ปุ๊บ HP อัตราลด damage ป้องกันอัตรา damage โอ้โห ดีอยู่นะพี่ว่าโอเคนะออฟสวยอยู่ออฟสวยอยู่ออฟสวยอยู่ สวยอยู่ได้
Okay.
ได้อยู่ ได้อยู่แหละ เก็บไว้ เหมือนไม่ดีใจ เหมือนไม่ดีใจนะฮะ พอได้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  โดนไปดิโอ้โหเปิดกล่องกิววันนี้โคตรเกลือนะ กล่องกิวสุดเกลือนะฮะหมดแล้วนะฮะเหลือ20นะโอ้โหไปว่าเขานะฮะอีเหนาเป็นเองว่ะ แต่ออฟดีอยู่ออฟดีอยู่เอาโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้วครับไอดีตัวเองนะฮะได้ของดองชิ้นหนึ่งก็ยังดีว่าวันนี้